เป็นไง น้องชาฟังแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
สบายมาก
วันนี้มาไงเนี่ย
ก็
อย่าบอกนะว่ารถเมล์มา
ไม่ฮะเขาไปรับมา
เหรอแล้วมีใครคุมมาด้วยปะ
ไม่มีค่ะ
เหรอ
เป็นชุดที่เท่าไหร่ละคะ
ชุดที่8ของคาราบาวเป็นไงลองฟังดูทั้งชุด
ก็ที่ชอบก็มีสองเพลงคือเพลงนี้แล้วก็เพลงที่พี่ออดร้อง
ยอดเหรอกระถางดอกไม้
มีความรู้สึกสงสารนะ
โอ้เอาไว้เลย
ร้องไม่เป็นจริงๆเหรอคะ
ร้องไม่เป็นจริงๆ เพื่อนๆบังคับให้ร้อง
สงสารเขานะ
<laughs> ขอสงสารเลยฟังแล้วสงสารเลย
สงสาร แต่ยังไง ถึงแม้เทปอันนี้จะได้มาละอันหนึ่งนะแต่ประเดี๋ยว
เนี่ยสองอันไปฝาก
สองอันแต่เดี๋ยวจะช่วยซื้อ ก็ช่วยบอกคนอื่นให้เขาซื้อ
ก็
ต่อ
พี่ก็ขอบคุณนะที่ชาแวะมาแล้วก็ หลังมีอะไรให้ช่วยก็บอกเลย
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เคยคุยกันในเรื่องราวของคาราบาวบ้างไหม
ก็เคยวิจารณ์กันเนี่ยว่าเนี่ยคือเขาไม่ใช่เน้นทางด้านศิลปะมากแต่ว่าเน้นทางด้านแนวคิดสร้างสรรค์คือบทเพลงเนี่ยเนื้อหาจะสร้างสรรค์แล้วก็มีสาระคือถ่ายทอดความรู้สึกจาก เนี่ย บทเพลงเนี่ยให้คนฟังเนี่ยทราบ ชีวิตความเป็นจริงของสังคมปัจจุบันว่าเป็นยังไง
ตัวของน้องเองนะคะอยากจะให้คาราบาวทำเพลงแบบไหนไหม
คือชอบในสไตล์นี้คือเป็นสไตล์ของเขาอะค่ะชอบว่าที่บอกแล้วคือมันสร้างสรรค์ ทางด้านสังคมคืออาจจะในลักษณะรับใช้สังคมด้วยการเมืองอะ
ในฐานะที่คุณวานิชเป็นคนหนึ่งซึ่งมีความสามารถในเรื่องของการเขียนหนังสือนะคะอยากทราบว่าเสน่ห์หรือว่าสิ่งที่ดึงดูดใจคนฟังของคาราบาวอยู่ที่ตรงไหนคิดว่าอะไรที่เป็นลักษณะเฉพาะของคาราบาว
พูดถึง ก่อนนะฮะลักษณะเฉพาะนี่ผมว่า มันมีลักษณะของดนตรีอย่างหนึ่งแล้วก็ลักษณะ เสียงร้องของแอดเนี่ยผมว่าเขาค่อนข้างจะพิเศษมากนะฮะแล้วก็การที่เขาเอาลักษณะลีลาของเพลงพื้นบ้านอย่างกับเพลงอีแซวเพลงฉ่อยเรื่อยรูปกลอนที่เรียกกลอนหัวเดียวมาใช้เนี่ย อันนี้เป็นค่อนข้างจะ ถึงจะเคยมีคนใช้อยู่ในเพลงลูกทุ่งบ่อยๆแต่ว่าของคาราบาวเขาจะทำได้ค่อนข้างจะเฉียบคมนะฮะในแง่ของการ กระทบกระแทกการเสียดสีแล้วก็โวหารเนี่ยผมว่ามันมีความเป็นกวีพื้นบ้านค่อนข้างสูง
ไปอีกแน่นอนทีเดียวและสำหรับความรู้สึกส่วนตัวในอัลบั้ม Welcome to Thailand ซึ่งได้ ฟังมา 7-8 เที่ยวครับเริ่มชอบและเริ่มมีอะไรที่ ยอมรับของ สิ่งที่กลับมาหาของยืนยงโอภากุลและก็คาราบาวมากหลังจากอัลบั้มที่ผ่านมาซึ่งเป็นประชาธิปไตยแล้วก็ค่อนข้างจะ เนื้อหาสาระรุนแรงไปนิดหนึ่งพอมาถึงอัลบั้มใหม่พวกเขารู้สึกว่ายอมรับในสิ่งที่เข้ามาแล้วก็เริ่มทำอะไรที่ กว้างขวางแล้วก็เติบโตสามารถที่จะสื่อสารกันได้ง่ายขึ้น Welcome to Thailand น่าสนใจทีเดียวครับ
ส่วนมากเวลาที่ไม่ได้ทำเพลงคิดว่าคงไม่มี เพราะชีวิตจริงๆแล้วมันเป็นชีวิตนักดนตรี ทำตลอดปีตลอดชาติแหละครับ
เข้าวัดชอบเข้าวัดแต่งตัวให้เรียบร้อยสีขาวใช่ไหม พวกอุบาสกอุบาสิกาเขาแต่งชุดขาวกันก็ใส่เสื้อสีขาว และที่สำคัญมันเหมาะกับภูมิประเทศบ้านเรา มัน ไม่ร้อน เสื้อยืดมันยังร้อนผมมันคนเนื้อเยอะใส่อย่างนี้แล้วสบายอากาศถ่ายเทได้สบายเย็นสบาย ที่ไหนก็สงบ